จ้าพี่น้อง มื้อนี้ไทบ้านเดนมาร์กพาพี่น้องมาเบิงฟาร์มวัวเด้อจ้า พอดีไทบ้านเดนมาร์กไปขอข้อมูลเขาแล้วนิดหน่อย พอดีพ่อใหญ่คานลาวรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะ ฟาร์มที่ข่อยจะมาถ่ายนี่คือลาวมีวัวทั้งหมด 250 ตัว มีเนื้อที่ประมาณ 110 เฮกตาร์ กับประมาณ เราพากันคูณกันเนาะ ลาวว่า 275 ไร่ แล้วก็วัวลาวสามารถผลิตนมนี่ได้ 8,000 ลิตรต่อมื้อเด้อพี่น้อง ที่นี่เฮาก็สิไปเบิ่งกันว่าของเพิ่นเป็นฟาร์มแบบจั่งใด หรือจั่งใด พอดีข่อย อันนี้ข่อยเอาขาตั้งไว้ในรถนะ พอดีเฮาก็สิไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาสิไป ข่อยเลยเห็นหมอเด็กน้อยนี่เนาะพี่น้อง ลาวขับแทรกเตอร์มานะ อายุบ่หลายเด้ น้อยๆ หนึ่ง 10 กว่าปีนี่ล่ะ แต่ว่าเก่งเก่ง ขับรถแทรกเตอร์ ขับรถแทรกเตอร์ได้เด้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันฟาร์มนมนะ พอดีบ้านลาวมุงหลังคาหญ้าฟางเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเฮาสิไปเบิ่งอันฟาร์มวัวเนาะ เฮาก็มาเบิ่งหมอน้อยๆ เขาขับแทรกเตอร์นะพี่น้อง เก่งๆ เด้ อายุบ่หลายเด้นี่ ที่ข่อยว่าล่ะ เบิ่งแหน่ เห็นไหม น้อยๆ หนึ่ง เขาขับรถเก่งๆ มันเหลียวเบิ่งข่อยเนาะ เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งบ้านเพิ่นนะพี่น้อง บ้านเพิ่นงามๆ เด้ ตาฮักตาฮัก มุงด้วยหลังคาหญ้าเด้พี่น้อง นี่ ข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่งเด้อ หลังคาหญ้าฟางเนี่ย แพงเด้พี่น้อง มุงเนี่ย ก็ต้องได้ช่าง ช่างนี่จะต้องไปเรียนพิเศษเลยเกี่ยวกับการมุงหลังคาด้วยหญ้าฟางชนิดนี้นะ แล้วการจ่ายประกันบ้านนี่ก็สิแพง เพราะว่ามันจะเร็ว มันจะเสี่ยงต่อการไฟไหม้นะ เพราะมันเป็นหญ้าฟางนะ แล้วก็ประกันก็แพง ค่าเฮ็ดหลังคานี่ก็แพง แบบพิเศษนะพี่น้อง นี่บ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เพิ่นก็มีรถ เมียเพิ่นไปเฮ็ดงาน ข่อยก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันฟาร์มด้านหลังเด้อพี่น้อง ฟาร์มงัวเพิ่นนะ นี่นะพี่น้อง พ่อใหญ่คานแล้วก็สิพาไป พอดีเจ้าของเขานั่งอยู่นั่นนะ ลาวว่าพากันไปโลด ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะ เขาผลิตวัวนมทางใน ใหญ่เด้พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ พอดีเรารู้จักกับเจ้าของฟาร์ม ก็เลยสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนี่ล่ะ พุ้นน่ะ เหม็นๆ กลิ่นค่อนข้างแฮง พุ้นน่ะ นี่หม่องไหว้พนมเด้นี่พี่น้อง นี่ พุ้นน่ะ เครื่องเขาเจ้า พุ้นน่ะ นี่ ยามนั้นบริษัทนมเขาก็สิมาเอา เนี่ย มันจะจื้นแฉะเพื่อพี่น้องนี่ พามาเบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้อง มีคนมา อันนี้ ขวามือนี่ของข่อยนี่ สิเป็นงัวน้อยที่ว่าบ่ทันได้มีนมให้ผลิตเด้อพี่น้อง นี่นะ พุ้นน่ะ งัวลาวบักหลายเด้นี่ เต็มอยู่นี่ เต็มเลยพุ้นน่ะ นอนเกี่ยวเอื้อง นี่นะพี่น้อง นี่ ข่อยก็ไปขอเพิ่นถ่ายเนาะ พุ้นน่ะ หลายแท้ๆ เลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ ออกมา หาพี่น้องป้องปาย หาคิดอยากเลี้ยงวัวนมเนาะ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ หาจะเป็นไอเดีย หาพี่น้องคนใดอยากเลี้ยง อยากมีฟาร์มวัวนมเนาะ เดนมาร์กเขาก็มีชื่อเสียง เกี่ยวกับการเกษตร บ่ว่าจะงัว วัวนมเนาะ ที่ว่าเฮาวัวไทยเดนมาร์กล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้วัวมาจากประเทศเดนมาร์กนี่ล่ะ เพิ่นมีชื่อเสียง ด้านนี้ก็ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เขามีเครื่อง นี่ เครื่องทำความสะอาดนี่ ขจัดขี้วัวตลอดเวลานะ มันจะเคลื่อน มันจะไหลพุ้นน่ะ ก็มีเด็กน้อยเพิ่นมาเบิ่งเนาะ ญาติเพิ่นหรือผู้ใดนี่ นี่ข่อยก็มา พุ้นน่ะ วัว พุ้นน่ะพี่น้อง มันออกมา เห็นบ่ พอมันให้นมแล้ว บางตัวมันก็ออกมา ออกมา เพราะว่าท่านไหนๆ มันก็เคียงคิ้วกัน แล้วว่าขวามือท่านไหนมีนมปานใด ไฮ <laughs> ไฮ มันมาเบิ่ง ก็ พุ้นน่ะ วัวมันฮ้องเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลายบ่พี่น้อง เขามีพัดลมระบายอากาศพร้อม นี่นะ พุ้นน่ะ <laughs> พู้นน่ะ มันฮ้อง เขาให้หญ้า หญ้าแห้ง หญ้าฟาง ใหญ่เด้พี่น้อง ข้อยก็ว่าใหญ่อยู่เด้ อันนี้ แต่ว่าอยู่นี่เขาถือว่าก็บ่ได้ว่าใหญ่ บ่แม่นฟาร์มใหญ่เด้อยู่นี่ ถ้าฟาร์มใหญ่เขามีหลายร้อยตัว พู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่นั่น มันทำความสะอาด มันขัดโต พี่น้องเห็นบ่ แนวนั้น มันขัดวัว วัวมันเห็นข่อยมันก็เลยบ่ขัด เขามีแปรงขัดวัวพร้อม ทำความสะอาดพร้อมพู้นน่ะ เอ้ย สอนเนาะพี่น้อง หลายคักเนาะ พู้นน่ะ ฟาร์ม พู้นน่ะ อุ้ย หลายแท้ๆ พ่อใหญ่ค้านเห็นเราพามา ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นให้ถ่ายพอดี ลาวรู้จักเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะ หมู่กัน ลาวก็สิมาเล่นนำเพิ่นบ่อยๆนะ ดูอยู่ ก็เลยว่า อุ้ย ขอเพิ่นถ่ายคลิปมาลงยูทูบแหน่ เพื่อว่าสิได้ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะกันว่าฟาร์มวัวนมอยู่เดนมาร์กเป็นจั่งใดนะ ก็บ่แตกต่างจากบ้านเฮาดอกพี่น้อง แต่ว่าอากาศค่อนข้างแตกต่าง มันหนาวนะ มันเย็น เย็น เย็นมากเลย แต่ว่าอันนี้เขาก็สิมีหม่องเวลาปิด เวลาลม เวลาหยังมานะ เขาก็จะปิดนะ อันนี้เขาก็มาเบิ่งลูกวัวนะพี่น้อง ลูกวัว นี่ ลูกวัวที่นั่นเขาก็สิไว้จั่งซี้ล่ะนี่ จะ นี่ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ มีหลายอยู่ เขาจะเฮ็ดหมายเลขไว้เด้พี่น้องนี่ หมายเลข หม่องนั้นก็สิเป็นหม่องเก็บหญ้า เวลาหน้าร้อนนะ เขาเจ้าปลูกหญ้าไว้แม่นบ่ เขาก็สิตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วมาเก็บไว้ตรงนั้นล่ะพี่น้อง หมักเก็บไว้ ก็บ่ได้ว่าหมักดอก หมายถึงสถานที่เก็บหญ้านะพี่น้อง ไว้ให้งัวตอนฤดูหนาว เดี๋ยวไปเบิ่งอันไซโลกันหม่องเก็บข้าวเปลือกฮำเขานะ ไว้ให้งัวนะ นี่ แต่ว่าฟาร์มนี่บ่แม่นฟาร์มออร์แกนิกเด้พี่น้อง เดี๋ยวอันข่อยสิพาไปเบิ่งฟาร์มออร์แกนิกของเพื่อนบ้านนะ เพราะว่าฟาร์มเนี่ย เขาจะบ่ได้ปล่อยงัวออกไปทุ่งหญ้าเด้พี่น้อง เขาจะเลี้ยงแต่อยู่ในคอก อันนี้คือพวกฮำ พวกสารอาหาร กากอาหารนะ เพราะว่าจะเป็นฮำ เป็น เป็นหัวอาหารเป็นหยังเขาล่ะเนาะ ข้อยก็บ่ได้ถามเขา อันนี้ฟางนะพี่น้อง ที่เก็บฟาง นี่ล่ะ คืออาหารของวัวที่เขาเก็บไว้ให้ สถานที่เก็บ นี่เนาะ มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ไซโลเก็บ เขาก็มีแทรกเตอร์ มีหยังนี่นะ รถแทรกเตอร์เขา นี่ฟาร์มนี่ มีหม่องสีข้าวพร้อมนะ แต่ว่าบอกอีกเทื่อเด้อพี่น้อง คือฟาร์มนี่ที่ข่อยมาเบิ่ง บ่แม่นฟาร์มออร์แกนิก เพิ่นเป็นฟาร์มที่ว่าธรรมดานะ แต่ว่าเพื่อนบ้านข่อยนี่เป็นฟาร์มออร์แกนิก เดี๋ยวมื้อหลังข่อยว่างข่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งฟาร์มออร์แกนิก เขาจะปล่อยเลี้ยงตามทุ่งหญ้าเลยเด้พี่น้อง แต่ว่านี่เขาจะเลี้ยงในคอก เขาสิบ่ปล่อยว่าเถาะ เขาสินอนเกียกนอนกลิ้ง กินหญ้ากินหยังอยู่ในนั่นล่ะ บ่ได้ปล่อยเด้พี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นออร์แกนิกนะ นี่ล่ะ บรรยากาศ EP นี่พามาพี่น้องมาเบิ่งจุใจเลยพี่น้อง มาเบิ่งฟาร์มวัวนมเนาะ ฟาร์มวัวนมเดนมาร์กจ้า พุ้นน่ะ มาเบิ่งกัน โอ้ย เพิ่นว่าฟาร์มเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่เด้ ข่อยก็ว่าใหญ่เด้เนาะ 275 ตัว 275 ตัวใหญ่เด้พี่น้อง ข่อยก็ว่าใหญ่เด้ พุ้นน่ะ หม่องเก็บหญ้า นี่นะ พุ้นน่ะ เขาก็มีคนงานนำ วัวน้อยมันนอน
Det er græs, der er slået ind.
Jo, jeg ved da godt, jeg har forklaret dem. แล้วว่าหม่องเก็บหญ้าที่เขาตัดไว้นะ ได้บอกว่าข่อยบอกพวกเจ้าแล้วนะ อธิบายแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง นะ นี่ให้พี่น้องเบิ่งกันเลยนี่ เบิ่งกันเต็มๆ เลย EP นี่ ฟาร์มวัวเดนมาร์กพี่น้อง นะ อันนี้เขาหมดแล้ว เขาให้หมดแล้ว เนี่ย นะ อันนั้นเป็นบ่อใส่มูลวัว ปุ๋ยจากขี้งัวแม่พี่น้อง เขาสิมาเก็บไว้นี่ล่ะ พอเก็บไว้นี่เห็นบ่ เวลาเขาสิเอา เขาก็มาดูด คือจั่งข่อยสิถ่าย EP ต้นๆ นะ ให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ล่ะ เขาก็จะมาดูดตรงนี้ล่ะ เพื่อว่าไปหยอดปุ๋ยใส่อันหญ้าใส่หยังนะ นี่เราก็ <laughs> ถ่ายเบิ่งได้ <laughs> เราก็ได้ไปแล้วถ่าเขาฟิล์มนะ แล้วว่าถ่ายรูปเขาดีใจ ดีใจเด้ นั่นหมอน้อยๆ เข้ามา นี่ก็พามาเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง หม่องไว้นมวัวอีกหม่องหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้เขาปิด อันนี้วัวน้อย ใหญ่ ใหญ่มากแล้วเขาจะแยกนะ เกิดใหม่ ใหญ่ จักเดือน จักเดือน เป็นปี ให้นมแล้วนะ ให้นมได้แล้ว หรือว่าทันได้ให้ เขาก็จะแยกเลยพี่น้องนี่ล่ะ นี่ โอ้ย หนาวเด้ มือก็เย็นแดงหมดแล้วพี่น้อง เฮ็ดเพื่อพี่น้อง เว้าไปก็หนาวไปสั่นไป เย็นแท้ๆ พุ้นน่ะ เขาบ่ได้ปล่อยเด้พี่น้อง เขาเลี้ยงแต่ในนี่ล่ะนี่ นี่เห็นบ่ พุ้นน่ะ อันนี้ลาวเพิ่งเปลี่ยนหลังคาใหม่เด้นี่พี่น้องเนี่ย เขาเพิ่งเปลี่ยนหลังคาใหม่ ทั้งแถบเลยนี่ พอดีมาเมื่อวันอาทิตย์ มาเมื่อหว่างสองสามมื้อหว่างหั้นเนาะ พอดีเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ถ่าย เพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นไปธุระ พ่อใหญ่ค้างก็เลยโทรถามเพิ่นว่า เจ้าอยู่บ้านบ่ ข้อยขอมาถ่ายทำได้บ่ ลาวว่าโอเคมาโลดนะ นะ เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่ นี่นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเจ้าของเพิ่นนะ เจ้าของเพิ่นอยู่ทางใน โอ้ย เย็นแท้ๆ เด้พี่น้อง หนาวหนาว อันนี้ก็เปียกจื้อเปียกจื้นเด้ เดี๋ยวนี้พาพี่น้องย่างมานี่ Jeg skal sige for ham ejer.
Nå.
อันนั้น ผู้นี้นะพี่น้อง เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มอยู่นี่ พอดีก็ถ่ายเพิ่น เพราะว่าขอบคุณเพิ่น Jeg siger tusind tak for dig, for giver jeg tak billeder. นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้นี่ล่ะเจ้าของเสื้อเขียวๆ นี่ล่ะเด้อ สำหรับ EP นี้ก็หมดเพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง มือเย็นไปหมด หนาวจนมือแดงหมดแล้วพี่น้อง มันจะแข็งอยู่แล้ว พอดีไปถ่ายทำนะ ลืมเอาถุงมือมานะ แล้วมันลมมันเย็น บ่มีแดดนะ ค่อนข้างหนาว สำหรับ EP นี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมรับฟังไทบ้านเดนมาร์ก EP นี้จัดเต็มๆ เลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มเดนมาร์ก ฟาร์มวัวนมนะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าโอกาสดี ข้อยจะพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละฟาร์มเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ว่าเที่ยวหน้าจะพาพี่น้องไปเบิ่งฟาร์มออร์แกนิกนะ ฟาร์มของเพื่อนบ้าน สำหรับ EP นี้ก็ขอสวัสดีพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปอีกเด้อจ้า สวัสดีจ้า